สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันอังคารนะครับ ร้านซ่อมเรือนไมล์ครับ วันนี้ลูกค้ามารอแต่เช้าเลยนะครับ คิวแรกเลย อาการ T-belt กระพริบครับ ตัวเลขไม่ขึ้น เข็มไม่ทำงานเลย โอเคครับ ช่างอ๋องจัดการให้ครับนะครับ ลองเปิดดูอีกทีนะครับ อยากได้งานเนียนๆจบๆนะครับ คุณภาพเหนือมาตรฐานนะครับ สนใจติดต่อได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอชมกันต่อครับว่าทำยังไงโอเคครับ ตอนนี้เราก็ถอดวงจรออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งทำความสะอาดกันก่อนครับ ด้วยน้ำยาล้างแผงวงจรครับ 6010 นี่ครับ 6010 นะครับ น้ำยาทำความสะอาดบอร์ดวงจรนะครับ แล้วก็ทำการซ่อมแซม พอซ่อมแซมเสร็จก็ทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าฝุ่นเยอะนะครับ นี่ ลูกค้าฝุ่นเยอะนะครับ นี่ครับ ฝุ่นเยอะมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวจัดการให้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนประกอบเข้า body เราต้องมาลอง test ดูก่อนนะครับ off on ดูก่อนนะว่าปกติหรือยัง ปกติแล้วครับ นี่ตัวเลขขึ้นแล้ว ไฟ T-belt ดับลงไปแล้วครับ นี่ไม่กระพริบแล้ว เราต้องมาลองปุ่มกดด้วยนะครับ เพราะตัวนี้ชอบเสียเหมือนกันนะครับ ต้องลองกดดู โอเคครับ อันนี้ยังดีอยู่ครับ ยังไม่ต้องเสนอเปลี่ยนนะครับ หลอดไฟยังติดครบอยู่นะครับ ทั้ง8ดวงนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้า body มันได้เลยนะครับ ที่นี่ดูแลให้อย่างดีครับ ไม่ต้องห่วง งานคุณภาพเหนือมาตรฐานแน่นอนครับ ไม่ใช่นั่งทำกับพื้นแบกระดินนะครับ ไม่มีแน่นอนครับ เครื่องมือเราครบนะครับ น้ำยาทำความสะอาดเนี่ย body มันแบบทำเสร็จผมเช็ดด้วยสเปรย์โฟมให้อีกรอบหนึ่ง โอเคครับ ไปกันต่อครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็ประกอบแผ่นตัวเลขกับเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลองเปิดสวิตช์ on ดูครับ เนี่ยครับ ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็มาลองเข็มวัดรอบ เข็มวัดความเร็วดูครับ โอเคครับ กว่า smooth นะครับ ใช้ได้ครับอันนี้ ลองกดปุ่ม ODO ดูอีกหนึ่งที โอเคครับ เรียบร้อย โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวประกอบปุ๊บส่งงานได้เลยครับ ลูกค้านั่งรอรับอยู่ครับ อันนี้ไม่เกิน1ชั่วโมงเสร็จครับ งานเนียนๆเหนือมาตรฐานนะครับ อุปกรณ์ใช้เกรดแท้โรงงานทุกอย่างนะครับ อุปกรณ์อย่างดีทุกอย่างนะครับ ที่เราใช้ ไม่ใช่เกรดบ้านหม้อแน่นอนครับ โอเคครับ สนใจซ่อมเรือนไมล์ก็ติดต่อได้เลยครับ 088-222-3013 ครับ ช่างอ๋องครับ นวมินทร์กรุงเทพครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกล inbox หาที่อยู่กันได้ครับ ส่งที่อยู่กันได้ครับ สะดวกทุกช่องทางครับ Line เฟซ แฟนเพจ อีเมล เบอร์โทรศัพท์ได้ทุกช่องทางครับ สะดวกทุกช่องทาง ติดต่อได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ